ข้อดีของธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญ เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ล้างรถประเภทหนึ่ง ที่ดำเนินการโดยใช้อุปกรณ์และเครื่องจักรแบบบริการตนเองที่รับเหรียญหรือโทเค็นเพื่อชำระค่าล้างและทำความสะอาดยานพาหนะ ลูกค้าสามารถใช้เครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง หรือแปรงทำความสะอาดรถยนต์ของตนเองได้ หรือการชำระผ่าน คิว อาร์ Code ที่เพิ่มความสะดวกขึ้นสำหรับคนไม่ชอบพกเหรียญหรือแบงก์โดยปกติแล้วธุรกิจล้างรถประเภทนี้จะเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน และต้องการพนักงานและการบำรุงรักษาน้อยที่สุด เป็นที่นิยมในหมู่ผู้ที่นิยมล้างรถเอง และผู้ที่ต้องการประหยัดเงินค่าบริการล้างรถ จะมีข้อดีอย่างไรบ้างไปฟังกันเลย หนึ่ง ประหยัดค่าใช้จ่าย การล้างรถแบบหยอดเหรียญนั้นคุ้มค่าทั้งเจ้าของและลูกค้า ลูกค้าสามารถเลือกจำนวนเงินที่ต้องการล้าง และเจ้าของไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงานซึ่งช่วยให้รักษาผลกำไรได้ง่ายขึ้น สอง ความสะดวกสบาย ลูกค้าสามารถล้างรถได้ตามกำหนดเวลาของตนเอง และไม่จำเป็นต้องเข้าแถวรอคิว ซึ่งทำให้สะดวกมากขึ้น สาม ปรับแต่งได้ ลูกค้าสามารถเลือกจากตัวเลือกการล้างต่างๆ เช่นการแว็ก การขัดสี และการดูดฝุ่นที่ทางแฟรนไชส์จัดทำระบบไว้ให้ ซึ่งช่วยให้ปรับแต่งการล้างรถได้ตามความต้องการเฉพาะของลูกค้า สี่ การลงทุนแรงงานต่ำ การล้างรถแบบหยอดเหรียญต้องการการบำรุงรักษาน้อยกว่าการล้างรถแบบมีพนักงาน ซึ่งช่วยลดต้นทุนการดำเนินงาน ห้า กำไรสูง ธุรกิจล้างรถแบบหยอดเหรียญที่ละเอียดสามารถทำกำไรได้สูงเนื่องจากต้นทุนค่าใช้จ่ายต่ำและความพึงพอใจของลูกค้าสูง สามารถคืนทุนได้ไว โดยค่าใช้จ่ายที่ต่ำและอุปกรณ์ที่ใช้งานง่าย การเริ่มต้นธุรกิจล้างรถแบบหยอดเหรียญจึงเป็นการลงทุนที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการเจาะเข้าสู่อุตสาหกรรมการดูแลรถยนต์ ธุรกิจล้างรถแบบหยอดเหรียญเป็นวิธีแก้ปัญหาที่สะดวกและประหยัดเวลา แล้วทั้งหมดนี่ก็เป็นแนวทางธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญ หากท่านใดสนใจที่จะเริ่มทำธุรกิจแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร ตั้งแต่พื้นที่การเลือกใช้เครื่องไปจนถึงการคำนวณรายได้ เรายินดีให้คำปรึกษาสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ แอด Catcarwash สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ